สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหลานนะคะ เสียงชัดไหมคะ เสียงแอดก็ออกมาใกล้ปากแล้วเนาะ ชัดไหมเนาะ แจ้งให้หน่อยนะคะ ถ้าไม่ชัด ถ้าไม่อะไรยังไงก็เดี๋ยวจะปรับปรุงนะคะ เดี๋ยวจะปรับปรุงติติเตียนได้ ติชมได้นะคะ ติชมได้ตรงไหนผิดพลาดตรงไหนอะไรก็จะแก้ไขนะคะ จะพยายามทำนะคะ แต่บางทีแอดก็แอดเอาตรงๆนะคะ แอดก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องพวกนี้เนาะ เพราะว่าจะว่าไม่ค่อยใส่ใจก็ว่าได้นะคะ เพราะบางทีมันกดนู่นกดนี่นะคะ แอดกลัวกดผิดไปลบข้อมูลอะไรหมดนะคะ ทุกคน เคยเคยแล้วค่ะ ครั้งหนึ่งกด ก็ก็ทำอยู่ค่ะ แต่บางทีขี้เกียจศึกษาไงคะ เอาตรงๆเลยค่ะ ขี้เกียจค่ะ เออรอแต่ให้คนนู้นคนนี้ทำให้นะคะ บางทีก็ปรับนู่นปรับนี่ไม่เป็นนะคะ ก็ขออภัยนะคะ ก็พยายามใส่ใจอยู่นะคะ <laughs> แต่ว่าแอดก็ยังว่านะคะ แอดก็ทำธุรกิจพันล้านนะคะ <laughs> จิ้มหวยนะคะ แอดก็พยายามว่างอยู่นะคะ แอดก็ยานว่าท่านจิ้มหวยเนาะ ธุรกิจพันล้าน เลขล้านนะคะ มาไวนะคะ สองวันนี้เนาะ มาไวนะคะ เอาเมื่อวานนี้ก็ขอบคุณค่าขนมอีกนะคะ สองวันเลยนะคะ ขอบคุณค่าขนม สองร้อยกับสามร้อยนะคะ เมื่อวานนี้ลืมขอบคุณหรือขอบคุณไปแล้วเนาะ แอดก็ลืมนะคะ สงสัยจะหมานจะเฮงจะปังกันนะ บางท่านก็ได้ บางท่านก็ผิดหวังนะคะ ก็ขออภัยนะคะ ท่านไหนที่ผิดหวังก็สู้ต่อไปเนาะ ทาเคชิ เพราะว่าเรามันนักสู้นะคะ นักรบย่อมมีบาดแผลนะคะ ตัวแอดเองก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็ส่วนมากก็ไม่ค่อยชอบไปตามสูตรหรอกค่ะ ส่วนมากชอบไปตามใจตัวเองนะคะ บางทีก็ตาย บางทีก็รอดนะคะ ใจมันรักกับสูตรมันไม่ค่อยตรงกันนะคะ แอดอะ ก็เลยตายดับเนียวนะคะ มาดูเลขหลานนะคะ มาดูเลขหลานเมื่อวานนี้น่าเสียดายนะคะ ไม่มีใครตัดเล่นเลยเนาะ เพราะว่าเจ้าตัวเขาก็ ไอ้หลานแอดมันไม่ค่อยชอบตัดค่ะ มันชอบจับตัวเดียวนะคะ แล้วก็เป็น เป็นคนที่ซื้อเลขก็คือสูตรให้ตัวนี้ก็คือตัวนี้เลยนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ เขาจะชอบอย่างนี้นะคะ เมื่อวานนี้ให้นางงดนะคะ งดฝากซื้อนะคะ <laughs> สองบาทสามบาท โอ้ก็หวยก็มาสี่สี่เนาะ มาสี่สี่เกือบแตกสามตัวนะคะ ตองของนางจริงๆด้วย โอ้ยแอดไม่น่าไปทักไปทวง ต่อไปนี้แอดจะไม่ทักไม่ทวงแล้วนะคะ ทุกคนขออภัยเด้อ โอ้ข่อยมักไปทักไปทวงเลขเขาได้อยู่นี่ เออหั่นล่ะ ศูนย์นะคะ ศูนย์ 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 เม็ดเดียวนี่ก็โอ้ก็ปังได้ศูนย์เมื่อวานนี้ไปยันลาวพัฒนาเลยนะคะ แต่ว่าเสียดายที่ลาวพัฒนาเจ้าตัวเด่นศูนย์สองนะคะ แต่เจ้าตัวเลือกสองนะคะ โอ้มาเลือกตรงใจข่อยอีกข่อยก็ใส่สองสามบักคักแล้วเมื่อวานนี่เลขรถเนาะ ไหนจะ เลขทูบอีก แยกซื้อต่างหากนะคะ รูดเบิ้ลต่างหากอีก โอ้ยมาสองเนาะแอดก็ ทุ่มสองสามบักคักว่ะหามันนี่ <laughs> ได้มาไปจ่ายเขาเมิดจ้ะ ถือได้จ้ะแต่ว่าไปจ่ายเขาเมิดจ้ะ บ่เหลือจ้ะ <laughs> บ่ได้เงินจะได้ซื้อจ้ะเมื่อวานนี่ ดีบ่เขาเหนืออู้ปวดหัวค่ะเล่นเด็กกับข่อย แอดเป็นคนอย่างนี้แหละค่ะ ไม่ค่อยชอบตามสูตร ไม่ค่อยชอบตามใจตัวเองนะคะ เลยตาย เอาเว้าให้ฟังซื่อๆนี่แหละโซกันซ้ำโซซ้ำกันซ้ำเลขนี่แหละเนาะ เอ้ามันจะตามตูดเราไหมทุกคนหวยตามตูดนางดีดีเด้อเห็นไหมแอดบอกว่าศูนย์หกศูนย์เก้ามันต้องเป็นตัวนี้มันไม่ใช่ศูนย์เจ็ดนั่นไปทักทวงเลขเขาอีกแล้วข่อยสิเศร้าทักแล้วเด้อทุกคนเขาให้มาแนวใดข่อยก็สิให้ไปจังสันเด้อจ้ะ นี่นะคะ เด่นศูนย์สองน่าเสียดายนะคะ น่าเสียดายที่นางไม่ได้ให้ปกตินางจะเอาหกนะคะ วันนี้ยังไงมาเอาสองก็ไม่รู้นะคะปกติแอดเห็นนางชอบจับตัวสุดท้ายเป็นตัวเด่นนะคะ นางให้ศูนย์สองนะคะ มีสามตัวทุกคน มือโคตรดีเลยอ่ะ มีเด่นสามตัวที่นางบอกนะคะ มีเด่นมีศูนย์มีสองมีหกนะคะ เด่นมากนางบอกแอดเนาะ เพราะว่ามันมีสี่ตัวห้านางไม่ได้ติ๊กดอกจันนะคะ นางไม่ได้ติ๊กดอกจันที่ส่งมานะคะ นางไม่ได้ติ๊กให้ นางก็เขียนมาอย่างนี้นะคะ ตอนส่งมาแอดก็เขียนให้ทุกคนอย่างนี้นะคะ เด่นศูนย์สองนะคะ แอดบอกว่าเด่นตัวเดียวกลัวไม่รอด แอดก็เลยไปขอเขาเพิ่ม เขาก็เลยให้มาสองตัวสองงวดแล้วเนาะ แต่เลขนางนี่ไปหกตัวล่างเลยนะคะ ถ้าตัดเล่นเนาะ ตัดเล่นบางงวดก็อาจจะถูกบางงวดก็อาจจะไม่ถูกก็ลองตัดดูนะคะ มันก็มีไม่กี่ตัวนะคะ ที่จริงแอดก็จะให้นางตัดให้นั่นแหละค่ะ เหมือนงวดที่ผ่านมาแต่นางบอกว่าตัดเอาเองโลดนางบ่ถนัด นางไม่ถนัดจับหลายตัวนะคะ นางบอกว่านี่แหละเอาจังสี่แหละถูกก็ถูกนางว่าเนาะ โอ้ย ศูนย์หกสามบาทนี่ห้ามันนี่ โอ้นางก็แม่นได้เฮ้ยเอาสองลงมานะคะ เหลือศูนย์หกเป็นตัวที่ออกทั้งนั้นเลยนะคะศูนย์หกนี่ เออ มือแม่นคักเนาะจ้ะ โอ้ศูนย์หกคักคักหามันนี่ ข่อยค่าแต่อัดสวงอยู่หันละ ศูนย์หกนี่เลขวันเกิดแอดเลยได้นี่ศูนย์เกิดวันที่หกเดือนเก่าเนาะโอ้ย ถ้าเล่นคือสิรวยละปานนี้ใจบ่มักนี่แหละมันมักแต่สองสาม ตายย้อนแต่สองสามนี่แหละแอดเลขรถไปเปลี่ยนทะเบียนใหม่อยู่ ก็บตอนให้โชคก็ให้ให้นะคะ ตอนไม่ให้ก็เอาคืนหมดเลยนะคะ เอามาดูกันนะคะทุกคน นี่เนาะ โอ้วันนี้นางเด่นเก้าห้านะคะ สวยสวยงามพระรามแปดนะคะแอดก็เพิ่งเห็นเลขนางนะคะ ตอนทำสูตรไม่ได้ดูค่ะ ไม่ไม่ได้ดูนะคะ เพราะว่า ถ้าดูของนางแล้วมันจะไม่เป็น มันจะเลขแอดจะเขวนะคะแอดก็จะโอ้เลขหลานคืองามเลยก็จะไปน้ำสูตรเขาอีกเนาะ ทุกคน เออหันละแอดก็เลย รู้แค่ว่านางส่งมาแล้วนะคะ ไม่ได้ดูสูตรนางนะคะ สูตรไผสูตรมันแล้วเนาะของไผของมัน เขาจังมาสื่อเอาน้ำเขา <laughs> เอามาดูนะคะฮานอยหลานนะคะ เม็ดเดียวให้ไปที่เก้านะคะ เด่นเก้าห้าวาซานบ่หูสิมาบ่พิจารณากันดูด้วยจ้ะ เก้าสาม เก้าสี่ สองเก้า ศูนย์หนึ่งนะคะ มีแต่เก่าอะยะอยู่บัด เก้าเก้าสามนะคะ สี่เก้าสี่ สองเก้าเก้าหวยหามอีกแล้วนะคะ หามสามคู่เลยนะคะ ศูนย์หนึ่งสี่นะคะ เก้าเก้าสาม สี่เก้าสี่ สองเก้าเก้า พาดหวยไม่ถามระว่างเด้อหกกับเก้านี่เลขเปลืองเงินได้พวกเจ้านี่โอ้ยแตกสามตัว เอฟ ซี นี่แม่ เอาลืมวงกลมมันให้แม่โอ้ยแต่ว่าอีสูตรรองนี่สวยได้ห้าแอดว่าเลยมันต้องมีห้านะคะหลานมันก็มาอย่างนี้จริงๆด้วยโอ้ยถ้ารู้ว่าของเขาให้ห้านะแอดจะให้เม็ดเดียวห้าก็เพราะว่า กอบของเขาอีกแล้ว นี่แหละแอดบ่อยากเบิ่งเด้อแอดยานแอดกอบของหลาน สูตรมันก็สิไปคือกัน แต่ว่าวันไหนมีเลขชนกันก็โล่งใจไปดีใจไปนะคะ นี่นะคะทุกคนสูตรรองนะคะ ให้ไปที่สองห้าห้าสี่ศูนย์เก้าห้าหกเมื่อวานนี้สูตรรองก็มาสี่สี่นะคะโอ้ยมีเบิ้ลตัวเดียวนางก็ให้ เบิ้ลให้ตองเลย ทุกคนระวังตองหน่อยนะคะ นางบอกว่าหวย หวยมีแววจะตองอยู่นะคะ แต่ว่า ไม่รู้จะเป็นหวยไหนเพิ่นว่า หวย ตัวเอาแนวนี้เนาะ เออแต่สายเบิ้ลไม่ซีเรียสนะคะไม่ไม่ได้ตองก็ไม่เป็นไรเพราะตองมันมาแต่บนใช่ไหมแต่แอดไปเบิ้ลอยู่แล้วนะคะเบิ้ลตองแอดดักไว้แอดรู้สึกว่ามันจะมาเหมือนกันนะคะ นางบอกว่าไม่รู้มันจะมามันจักสิมาเดือนใดแบบ เออแต่นางก็ให้หามได้เหมือนให้หามเมื่อวานนี้ให้ตองเนาะ โอ้เกือบมาตองสี่เนาะ อู้เลขฝันแอดแม่โอ้ขอบคุณคนที่แปลให้ศูนย์นะคะแปลศูนย์ให้นะคะเมื่อวานนี้ก็ไปวิ่งศูนย์หวยลาวพัฒนาอยู่ ที่บอกว่าไฟไหม้เป็นศูนย์น่ะเนาะโอ้แอดขอบคุณเด้อ ไม่รู้ไม่รู้ท่านแอดกับแคแอดลืมแคปบ่อยเนาะขอบคุณหลายๆจ้ะแอดจำชื่อเพิ่นบ่ได้เด้อ เพิ่นว่าไฟไหม้เป็นศูนย์เนาะไฟไหม้เป็นศูนย์ เบิ่นอีหลีเฮ้ย อุ้ย เออว่ะ ไอ้รถกระบะสีดำที่แอดบอกว่ามันเหมือนรถพ่อเนาะทะเบียนรถมันถ้าทะเบียนรถพ่อเป็นเจ็ดสองสี่เจ็ดเนาะหวยล่าออกเจ็ดเจ็ดโอ้บ่แม่นรถพ่อมันบ่แม่นรถพ่อได้แต่ว่ารถคล้ายเหมือนรถพ่อนะคะ สีดำดำสี่ประตูนะคะ รถกระบะ วีโก้ แม่นบ่วีโก้บ่หรืออิหยังข้อยก็บ่รู้เด้อข้อยบ่รู้ยี่ห้อรถจ้ะเออแต่ว่ามันไม่ใช่รถพ่อมันเป็นรถเพื่อนนะคะเป็นเป็นเป็นหวยมันออกอีหยังก็เจ็ดเจ็ดหกศูนย์ว่าติโอ้เจ็ดเจ็ดหวยมันออกเบิ่นหมู่เก่าหมู่เก่ามันสิเป็นตัวใดเนาะเออนั่นแหละค่ะฝันก็แก้เคล็ดใหญ่เลยเมื่อวานนะคะแต่ว่าเลขธูปนี่แปลกเนาะให้ลดแต้มเพิ่มแต้มตลอดนะคะหวยงวดหน้าเรามาดูกันใหม่นะคะทุกคนเอาแปลงกันเอานะเรามีเรามีประสบการณ์มาหลายงวดแล้วด้วยนี่ให้เก้าเก้าออกแปดแปดให้แปดแปดออกเจ็ดเจ็ดเฮ้ยแต่ว่าแอดก็เข็ดจากงวดเก้าเก้านะคะก็เลยโอ้ยเบิ่นคักๆว่ะก็เลยใส่เบิ่นเด้อค่ะแต่ว่าเออเลขมันลดแต้มตลอดงวดหน้าเฮาก็มาแปลกันอีกเนาะค่ะเนาะเบิ่งเพิ่นสิให้ตัวใดเพิ่นให้ศูนย์มันก็มีศูนย์เพิ่นบ่ให้ศูนย์ก็บ่มีศูนย์เลยโอ้มีศูนย์อยู่แม่เพิ่นให้เบิ่นเนาะโอ้เฮานี่ก็โอ้แอดก็ปึกเด้อแอดก็แปลบ่เป็นเด้อโอ้สิมาให้ลดแต้มเพิ่มแต้มแอดก็บ่เป็นรูดเบิ่นรูดจบจ้ะโอ้สำหรับคลิปนี้นะคะไปแล้วเด้อ <laughs> มาบ่นให้ทุกคนฟังก็ตามนี้เลยนะคะทุกคนตามนี้เลยนะคะตัวเน้นตัวอะไรก็นี่ค่ะไม่มีเพิ่มเสริมเติมแต่งอะไรนะคะมีแต่หกกับเก้าปัญหาโลกแตกอย่าลืมนะคะพิจารณากันดูด้วยหกกับเก้านางเด่นเก้าห้านะคะแอดก็อยากมีเอ่ออารมณ์ศิลปินท่านหนึ่งนะคะแอดก็ใส่เก้าห้าบูเขียนซะสวยงามอารมณ์ศิลปินท่านหนึ่งค่ะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้นางตัดถูกตัวสักทีเถอะนะคะขอให้ถูกซ้ำหน่อยเลยนะคะเมื่อวานนี้สี่สี่ใครได้บ้างเนาะใครได้แอดดีใจด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณค่าขนมนะคะนางก็พอได้นั่นแหละค่ะนางจะได้มีกำลังใจทำเลขให้เราเนาะหวยพัฒนาใครได้แอดก็ดีใจด้วยนะคะใครที่รอหวยใครที่รอหวยเอ่อหวยหลานนะคะใครที่รอหวยหลานหวยลาวพัฒนานะคะก็พรุ่งนี้น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะคะแอดจะรีบลงให้เลยนะคะถ้าได้หวยนะคะยังไงก็ขอให้เฮงขอให้หมานนะคะวันไหนหมานแอดก็ดีใจด้วยวันไหนปังแอดก็ดีใจด้วยวันไหนพลาดเนาะวันไหนไอ้นี่ก็ขออภัยนะคะขอให้หมานขอให้เฮงนะคะขอให้โชคดีกันทุกคนเด้อทุกคนเด้อสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนเด้อสวัสดีค่ะ